ครับสวัสดีครับผมเซอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่ในงานนะครับ DDayDragBattle นะครับ
สิบสามบีไปลอง
ขณะนี้มาดูการแข่งขันนะครับประมาณสัก ยี่ยี่สิบสองนะฮะยี่สิบยี่สิบสองนะฮะ ยี่สิบสองนะครับเป็นการแข่งขันนะครับ สี่จังหวะนะครับรถบ้านสูบนอนนะครับ นอนรถบ้าน เอามาดูเวลาดูเวลาครับ สิบห้าสิบห้าหนึ่งสามสามครับแล้วก็สิบสี่จุดศูนย์สี่นะครับเทคบีชนะนะครับ เอฟ ซี เอาต่อไปนะครับคันต่อไปนะฮะนี่คันนี้นะ จะ battle กับใครเอ่ยมาดูกันนะเนี่ย ช่างป๊อปบ้านพุ เนี่ย โกขับด้วยนะครับตัวบอดี้แกขับในนามสนาม
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าเขาเรียกว่าสนามทางเรียบด้วยนะครับใส่ชุดเกราะเรียบร้อยนะฮะคนเนี้ยที่สตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ยนี่คือช่างป๊อปบ้านพุนะครับ
คู่ต่อไปหลังจากคู่นี้ หนึ่ง เอ สอง บี
นี่ฮะหนาแน่นมากนะ เอฟ ซี ไปทำเครื่องได้แล้วที่ร้านนะ ตัวขับนะปิงปิงนะสออะไรยน
ลิน นี่คือชนะเข้าสี่กันเลยนะเนี่ยชนะเข้าสี่กันแล้ว
สออะไรยะลา
ครับผม ช่างลานกับช่างป๊อปเอา
เอามาดู ช่างรันกับช่างป๊อปนะฮะ
พร้อม
โอ้แตกบีน่าจะชนะดูจากด้วยสายตานะครับช่างป๊อป บานโพนะฮะ ไม่ชนะนะครับก็มาดูครับ
โอเคพี่บี winner ครับ
สิบ สิบสี่หก สิบสี่เก้าหกแปดแล้วก็สิบสามหนึ่ง
เอา วี สองเจอกับวีอะไร
สอง สิบสามหนึ่งสองสี่นะครับ
พี่สักกลินหนึ่งรอบแล้วพี่
อ่ามาดูนักสักก
พี่โอครับ
เตือนอีกทีนะสักกลิน
ลินตัวครับ
สักกลินลี่
เตือนอีกทีนะเตือนอีกทีนะก่อนจะมีใบเหลืองอีกใบ
เขาไม่ให้ถีจำไม่ได้เรา
สักกลินตัวขับนะครับในพลังท่อมนะครับแล้วก็ ลงทุนแข้งสอนหาดใหญ่นะครับ
วีสองเจอกับ
วีหนึ่งไอเพียน
ไอ้เพี้ยนเร็ว
เพียนขี่เบอร์อะไร
คุณฟ้าท้าอ้วนนะครับ
เป็นไง เอาชนะไว้แต่ฟัง เอาเฮ้ยไอลินถอย
รีบถอยนะเร็ว
เอามาดูครับฝั่ง
เออ
ทีมสู้ๆ
นี้นะครับช่างโอ๊ตคลองหัวโคงนะฮะแล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นของนะช่างทีม ช่างเอกหาดใหญ่นะครับทีมช่างเอกหาดใหญ่นะครับแล้วก็ ตัวขับไม่รู้ชื่ออะไรครับ ฝั่งนี้ก็นะครับบอสกากตัวขับนะฮะ
มันวิ่งสี่ร้อยไม่รู้อะไรต่อมีอะไรมันอาจจะหลุดมึงดูให้ดีด้วยแล้วกันนะครับน้องๆเอออ่านไว้เรียบร้อยอาจจะกลับมาไม่ครบนะเพราะมันไกล อ๋อร้อยหลายบล็อกร้อย
บอสกากครับฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้นก็นะครับ
เออ พ่อค้า
ช่างวิทย์นะครับ
แล้วดูครับ
โอ้โห
ใครจะเข้า เอหรือบียาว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 
อ้าวมีการยก
ยาวยาว
ไม่ทันนะ แท็กเอชนะนะ
ยอมเลยนะว่าไอ้บอสยอมไม่รู้อะไร
ทีม นะสิบสามสอง
ไม่รู้อะไรพังหรือเปล่านะฮะ
เก้าแปดสิบสามสองเก้า
ฝั่งไหนครับพี่
เอครับ
แปดแล้วก็สิบห้าศูนย์นะฮะสี่สี่นะฮะ
ไอทีมครับไอทีมมันลงทุนครับสตาร์ทมือครับข้อมือมันแข็ง
แท็กเอชนะนะก็มาดูคันต่อไปรันต่อไปนะครับ อ่ามาดูนะครับคันต่อไปรันต่อไปนะฮะ
โอ้พร้อมสุดๆเลยเปล่ามึงพร้อมสุดๆเลยกูรู้โอเค เร็วไอ้บิ๊ก
โอ้
โอ้โห
มีการเสียเวลา
เสียดายแทน
เสียเวลานะนิดนึงไหมฮะโห
แหม ออกบิดคันเร่งเยอะไปนิดนึง
แท็กเอชนะเรียบร้อยเลยนะ มาดูเวลาแท็กเอนะฮะสิบสามศูนย์หนึ่ง
มาได้หรือเปล่าครับ ไอ้บินไปรอยิงที่หนึ่งพี่เอาอีกหนึ่งคู่พี่โอส่งเข้ามาเลยครับ
ศูนย์นะครับแล้วก็สิบสี่สี่หกหกนะฮะ นี่ ช่างป๊อปนะช่างป๊อป
ยี่สิบเอ สอง
เอาชนะนะไปชิงที่หนึ่งนะครับนี่สกาลินนะครับคนนี้
ไม่แน่นะพี่แค่แล้ว
นะ สกาลินโอ้ยโอ้ยนะครับ
สายงานทีมล้อแดง ขับโดย
เอามาดูครับฝั่งนู้นครับ
ลูกหมู ถ้า
โอ้ครับทีมล้อแดงทีม
พวกเรา
โอ้ต้องมีการเจาะด้วยนะฮะ
เรือแดง เรือเล็ก
ทีม ทีม ทีมตัวค่ะอ่า
โอ้กูเห็นกูมั่นใจเหลือเกิน มาดู เวลาอีกสิบนิดเดียว โอ้ยออกแล้วเว้ยแต่ว่าไอ้ทีมทันหรือเปล่าไอ้ทีมไล่สเตอร์มาดีหรือเปล่า
มาดูเวลานะฮะ
น้ำหนักสูสีคู่ขีเอามาดู
น่าจะน่าจะดีนะ
อ้าวแปด
โอ้
โอ้โหดูเวลาดูเวลาแท็ก
สองแปดสาม
A แท็ก B ครับไฟกระพริบกว่า
ท้ายใครจะได้
หายใครจะเดินโอ้ย
A ชนะนะฮะ ทีมชนะนะครับสิบสามสองนะครับห้าเก้านะครับสิบสามสองห้าเก้าสิบสามเก้าหกแปดนะครับ
แหมที่คนร้อย ออกว้าวว้าวว้าวจับใจอ่ะ
เอฟ ซี
ลูกเด็กไอ้ทีมจับใจล่ะอ้อเราดูเอ้ยพอเห็น
เอามาดูนะครับ
คู่ชิงที่หนึ่งเตรียมตัวยี่สิบเจอสิบสาม
อ่านะครับชิงที่สามสี่นะฮะ
ไอ้ทีมอย่าหลวมเบอร์ไอ้ทีมเบอร์ยี่สิบของมึงอ่ะ มาดูครับร้อยลีลาสักลินปะทะ นิว วีหกไอ้ยะเหมือนเดอะสตาร์เลยเว้ยนิววีหก ส่งเข้าประกวด หามาดูกันครับ
โอ้โหสักกะเลนนะครับโอกาส
สายงานชักแว่นหรือเปล่าหรือว่าสักลิน
ดีครับแต่ว่าไม่รู้ระยะยาวเป็นไงบ้างนะ
ทันไม่ทันโอ้โหไกลครับยาวเลยฮะเก้าศูนย์กับแปดสองถือว่ารถแรง
เอฟ ซี ลองดูนะทันไม่ทัน โห สิบสามหกหนึ่งสี่ครับเทคเอชนะสิบสามหกหนึ่งสี่สิบห้า
ที่สามได้บินไหมฮะ คู่ชิงที่หนึ่งระหว่างทีมล้อแดง
แปดศูนย์เจ็ดนะครับเทคบีนะครับมาดูครับคู่ชิงที่หนึ่งครับทีมล้อแดง
ยี่สิบเจอสิบสาม
ท้า ป๊อปบ้านภู
กับช่างป๊อปบ้านพูนะครับ
มาดู เจ้าบิงตัวเอียดปะทะลูกหมูตัวเติบ เออได้ครับ
ตะวัน แรกๆแดงๆ
ครับ
หลังๆก็จะเริ่มเขียวๆออกน้ำตาลเออนะ
ดำๆฮะเออ
สีธรรมชาติ
ก็ออกลีลากวนๆหน่อยเออนั่นน่ะได้แน่แต่ถ้าขี่แบบมีมารยาทแว้นแบบมันๆอาจจะไม่มี แล้วก็ที่สำคัญหมวกกันน็อกนะครับ
หมวกกันน็อกใส่ทุกคนนะครับอย่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับทุกคนก็นะ
อ่าเดี๋ยวฮะ
ครับจะเรียกร้อง
เป็นเป็นภาระ
เสี่ยหมีจัดให้ครับทีมงานทีมนะครับ
จะเรียกร้องอะไรไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ช่างเอกหัดใหญ่
ผมบอกให้มีแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว
อ่าโอเคครับพร้อมสตาร์ทครับ
เอาละ
เอหรือบีครับบียี่สิบ
ยี่สิบ เอ
อ่ะ
เออ
ยี่สิบ เอ
หมูตัวขับนะครับชื่อหมูนะคนนี้
เอเลย ลูกหมู
อาดูช่างป๊อปครับปิงปิงตัวขับนะ
ตายแล้วนะ
ช่างป๊อปบางปูนะฮะ
ส่งรถก็ส่งรถทุกจุดจุดจุดนะ ส่วนรถช่างป๊อปคันนี้มันเอามาวิ่งรถรอบแล้วกูรู้ เออ
เบล
เนี่ย
แรง
เสร็จคู่นี้ยกเซ็นเซอร์ออกให้หมดเลยนะเพราะไม่มีเซ็นเซอร์
เออ
spare แล้วจริงๆไม่มีสำรองแล้วจริงๆได้ปล่อยธงนะเว้ยกูบอกให้ก่อน
ไม่มีสำรองแล้ว เออ
ถ้าหมดชุดนี้ได้ปล่อยธงกันแน่นะ
ลูกหมูพร้อมไอ้หนู ไอ้บิ๊กเอออย่าเบิร์นนะสาวกิฟ ถ่ายรูปกับพิตตี้ทีเอาเลือกนมเท่าหัวมึงใหญ่กว่าหัวมึงอีกแหม
มาช่วยเดี๋ยวปล่อยแว้นก่อนนะแล้วค่อยมาลงทะเบียนรถโชว์ก็ได้
ชอบชอบคนมีพิตตี้
เผื่อใครจะไปแว้นก่อน
ใครจะประกวดรถสวยงามเชิญครับมีแน่นอนผู้กันเนี่ย เชิญ โอเบอร์พี่เบลนะฮะน้องๆกติกาชัดเจนอยู่แล้ว มาดูของทีมจะทนอึดทนนานหรือเปล่าหรือว่าของแชมป์ป๊อป
โอ้มาดูครับสูสีนะ
มาดูทันไม่ทันทันไม่ทัน
ไอคนขี่ไม่เท่าไหร่พี่เจ้าหันดูข้างหลังเนี่ยมันลุ้นกันตัวโก่งเลย
ไอ้ทีม เออทันไม่ทัน
โอ้โห
ดูเวลาโอ้
โอ้ไม่ทันเว้ยแสดงไอ้ปิงมันเบาจริงๆไอ้ปิงเนี่ย
ช่าง ป๊อปชนะนะฮะ นะฮะมาดูเวลานะครับสิบ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าออกดีทั้งคู่ครับแต่ว่าด้วยน้ำหนักที่
สิบสามสี่แปดห้านะสิบสามสี่แปดห้าแล้วก็
ตัวเล็กกว่าแต่ว่าโอเคเข้ารับถ้วยเลยครับ
สิบสามศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็มาดูครับที่หนึ่งสองสามสี่กันนะฮะขึ้นรับถ้วยกันแล้ว
ขึ้นรับถ้วยเลยครับ รถเยอะครับรุ่นนี้ขอบคุณมาก
เอามาดูที่หนึ่งสองสามครับในรุ่นนี้นะครับโอ้โห จัดไปแล้วก็อย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อนะเป็นกำลังใจช่างแล้วก็ตัวขับด้วยนะแล้วก็แบรนด์ต่างๆด้วยนะครับมีช่างแป้นนะครับมีช่างป๊อปบ้านภูนะครับแล้วก็สักกรินนะครับอ่าแล้วก็เสี่ยหมีนะครับหรือว่า อ่าทีมนะครับช่างเอกหาดใหญ่นะครับ นี่นะ สุดยอดนะครับใกล้ที่ไหนก็ไปทำที่นั่นเลยนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นี่ ความการันตีความมันก็อยู่ที่นี่นะฮะ
ไปที่เลยไป อยู่มุมนู้นเลย
ขอบคุณครับ